สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีน้ำภาพแฟชั่นนะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ อาจจะเป็น ผ้าคลุม ผ้าพันคอขนสัตว์นะคะ ซึ่งช่วงนี้บ้านเราอากาศร้อนนะคะ อาจจะไม่เข้ากับอากาศนะคะ อาศัยว่าเราอยากวาด แบบไหนนะคะ ลงมือวาดเลยนะคะไม่ขึ้นอยู่กับอากาศเลยนะคะ วันนี้ครูก็อยากจะวาด ผ้าพันคอขนสัตว์นะคะ เราก็จะมาระบายสีน้ำกันเลยนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ไม่ เห็นวิธีการร่างร่างภาพของครูปูนะคะ ด้วยดินสอโดยไม่มีโครงร่าง หุ่นเลยนะคะ ร่างไป ตามแบบลายเส้น ของ แบบเลยนะคะ ก็ลองเข้าไปดูคลิป ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ครูก็สอนวิธีการร่างภาพไว้นะคะ เอาละค่ะ เราไม่รอช้านะคะ เรามาระบายสีกันเลยดีกว่านะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาระบายสีภาพแฟชั่นนะคะ ให้ชมกันนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาล ลง ช่วงดวงตานะคะ ครูปูใช้พู่กันเบอร์สองนะคะ ของเรเนซองส์นะคะ ก็ลองดูนะคะ ทุกคน ลองเลือกพู่กันนะคะ ปลายแหลมนะคะ เพื่อที่จะทำให้งานของเรานะคะ ออกมาเนียบนะคะ ดังนั้นก็ ลองใช้พู่กันนะคะ ปลายแหลมเล็กนะคะ เพื่อจะได้ทำให้ งานของเรานะคะ ออกมา สวยงามนะคะ วันนี้ก็ ระบายสีกัน ระบายสีน้ำกันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ในการ สร้างสรรค์ผลงาน แฟชั่นนะคะ ด้านแฟชั่นนะคะ ครูก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการ วาดรูปแนวแฟชั่น แล้วก็ภาพคนเหมือนนะคะ ก็ลอง ค้นหาคลิปนะคะ ที่เรา ต้องการที่จะเรียนรู้นะคะ ครูก็ทำคลิปไว้ มากมายหลากหลายเลยทีเดียวนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คงจะได้รับ ประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะคะ ที่ครูปูได้มาแบ่งปันนะคะ ความรู้ให้กับทุกๆคนนะคะ อันนี้เราก็มา วาดแฟชั่นกันนะคะ ใบหน้าของหุ่นแฟชั่นนะคะ ต่อไปก็มาใส่ช่วงปากกันนะคะ ริมฝีปาก เราจะใช้สีแดงนะคะ เสื้อเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ลง ช่วงปาก นะคะ ลงระบายช่วงปากนะคะ ให้เข้มเลยนะคะ ด้วยสีแดงนะคะ นี่นะคะ ก็จะดูเป็นลุคหรูขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปก็ระบายสีน้ำตาลแดงนะคะ ช่วงอายแชโดว์เปลือกตาหน่อยนะคะ นี่นะคะ ลงสีน้ำตาลแดงนะคะ จากนั้นก็ลงสีน้ำตาลเข้มนะคะ ช่วงคิ้วนะคะ ลงสีน้ำตาลเข้ม พู่กันเบอร์เล็กนะคะ ก็ช่วยให้เราสามารถวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นใบหน้าของนางแบบนะคะ เน้นโครงคิ้วขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็มาระบายช่วงสีผิวกันนะคะ สีผิวเราใช้สีเนื้อนะคะ ใช้สีเนื้อลงสีผิวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ผสมช่วงใบหน้านะคะ ลงช่วงใบหน้าเป็นสีเนื้อนะคะ ใครจะลงแบบสีผิวสีแทนก็ได้นะคะ อันนี้ก็ลงช่วงใบหน้านะคะ เป็นสีเนื้อนะคะ แล้วก็ช่วงมือนะคะ ช่วงมือนะคะ เราก็ลงช่วงสีเนื้อให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ นี้เราก็ซับให้จางลงหน่อยนะคะ ช่วงรอยดินสอ เพราะว่าครูปูร่างด้วยดินสอ สี่ บี นะคะ เพื่อให้เห็นเส้นชัดเจนนะคะ ปกติให้เราใช้ดินสอ เอช บี ร่างก็ได้นะคะ จะได้ไม่เข้มเกินไปนะคะ แต่อันนี้ครูปูมาทำคลิปแบ่งปันความรู้ให้กับทุกคนก็อยากจะให้ทุกคนเห็นลายเส้นได้ชัดเจนนะคะ จะได้ฝึกวาดกันแบบง่ายๆนะคะ นี่นะคะเราก็ได้ภาพที่ยืนพิงเสานะคะ ยืนเท้าเอามือแขนเท้าช่วงเสานะคะ นี่นะคะเราก็มาระบายช่วงขากันนะคะ ช่วงขา ระบายช่วงขากันนะคะ เดี๋ยวเรามาระบายช่วงชุดกันนะคะ ระบายช่วงขาเป็นพื้นไปก่อน แล้วก็มาระบายช่วงผมกันนะคะ ผม ผมเป็นสีน้ำตาลแดงนะคะ เราก็มาลงช่วงผมกันเลยนะคะ สีน้ำตาลแดงนะคะ ผสมสีน้ำตาลเข้มลงไปหน่อยนะคะ น้ำตาลแดงและน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมกันนะคะ ลงเป็นพื้นไปก่อนเลยนะคะ ช่วงผมนะคะ ผมเป็นทรงบ๊อบเทนะคะ ทรงบ๊อบ นี่นะคะ เว้นช่วงแสกไว้หน่อยนะคะ ระบายพื้นช่วงผมไปก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงดวงตาขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็ใช้สีดำนะคะ ลงทับนะคะ รู้สึกว่าจะเข้มไปนะคะ ก็จะใช้สีดำนะคะ ลงทับอีกเฉดหนึ่งนะคะทับขออภัยนะคะ เสียงรถแทรกเข้ามา ปากไม่แดง เดี๋ยวไม่มีแรงเดินนะคะ ก็เพิ่มเติมเข้าไปเลยนะ <laughs> ครูก็นะคะ เพิ่มเติมให้ปากแดงเข้มขึ้นมาได้เลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เป็นลักษณะการระบายผมนะคะ เดี๋ยวเราตัดเส้นด้วยสีดำเข้มนะคะ ตรงลูกตาหน่อยนะคะ ให้ ให้ดวงตาดูคมชัดขึ้นมานะคะ เน้นคิ้วขึ้นมาด้วยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปแล้วก็มาใส่ระบายช่วงชุดกันนะคะ ขนสัตว์นะคะ ขนสัตว์แล้วก็มาระบาย เดี๋ยวครูคุณลงช่วง สีเสื้อก่อนนะคะ สีพื้นนะคะ ลงสีพื้นสีเสื้อ เราผสมสีลงไปนะคะ เอ่อ ผสมกับน้ำนะคะ ระบายเสื้อก่อนนะคะ เสื้อเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูอมแดง นะคะ ผสมสีแดงสดลงไปหน่อยนะคะ ให้ เข้มขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ลง ระบายช่วงเสื้อก่อนนะคะ เป็นชุดเสื้อยืดสีแดงนะคะ เสื้อสเวตเตอร์นะคะ เสื้อสเวตเตอร์นะคะ เราก็ลองหาภาพนะคะ จากหนังสือแฟชั่นนะคะ มาฝึกวาดดูนะคะ ฝึกระบายสีฝึกร่างภาพดูนะคะ ครูก็มาวาดให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เพื่อจะได้มีแรงบันดาลใจนะคะ ในการ สร้างสรรค์ผลงานแนวแฟชั่นดีไซน์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเหมือนจริงนะคะ ภาพเหมือนจริง นะคะ ก็ลองฝึกกันดูนะคะ ระบายสีน้ำกันนะคะ นี่นะคะ ก็ ช่วง แขนนะคะ ช่วงแขนเสื้อ นะคะ ต่อไปก็ มาระบายช่วงกระโปรงนะคะ กระโปรงสีแดงนะคะ ผสมสีเลือด หมูเข้าไปหน่อย สี สีน้ำตาลแดงเข้าไปหน่อยนะคะ ก็จะเป็น สีออกน้ำตาลนะคะ น้ำตาล เราผสมสีนะคะ ก่อน นี่นะคะ ก็ลงช่วง กระโปรงนะคะ วันนี้มา แบบ ช่วง กระโปรงนะคะ กระโปรง เป็นตัดต่อนะคะ ตัดต่อย้วยต่อย้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้เข้าใจ เรื่องเสื้อผ้าขึ้นมานะคะ นี่ผมก็ลงสีนะคะ เป็น กระโปรงย้วยนะคะ นะคะ เป็น ช่วงนี้นะคะก็ลง เป็นกระโปรงนะคะ ช่วงสะโพกนะคะลงมานะคะ ระบาย นะคะ เป็นช่วงกระโปรงนะคะ ระบายสีพื้นจางๆนะคะ ลงไปให้ทั่วนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่แสงเงานะคะ ที่หลังนะคะ นี่ก็เป็นช่วงกระโปรงนะคะ นี่ก็ลง ต่อไปเรามาวาดช่วงผมกันนะคะ เพิ่มช่วงผมนะคะ ลงช่วงผมสีน้ำตาลเข้มนะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ ตรงช่วงใต้คอด้วยนะคะ ลงสีนะคะ ลงสีน้ำตาลเข้มเพิ่มนะคะ ตรงนี้นะคะก็ค่อยๆไล่ช่วงน้ำหนักเส้นผมลงมานะคะ ผสมสีดำไปนิดนึงนะคะ สีดำนะคะ ลงสีดำให้มีแสงเงานะคะ ดูเข้มลึกขึ้นมานะคะ ส่วนช่วงชายชายกระโปรงนะคะ ตรงนี้เราจะใช้สีดำนะคะ ลงหรือสีน้ำตาลเข้มนะคะ ผสมดำนะคะ ให้ดูแบบเป็นด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ลงให้เข้มเลยนะคะ แสงเงานะคะ ช่วงชายกระโปรงนะคะ ช่วงชายกระโปรงนะคะ นี้นะคะ เราก็ค่อยมาใส่แสงเงานะคะ ใส่แสงเงาด้วยสีดำเข้มนะคะ ช่วงชายกระโปรงนะคะ ขอไปค่ะ แล้วก็มาลงอีกนิดนึงนะคะ ต่อไปเรามาใช้สี เดี๋ยวนะคะครูปูก็จะใช้ ลงผ้า ขนสัตว์กันนะคะ เรามา ระบายสีผ้าขนสัตว์กันนะคะ ใช้พู่กันนะคะ ลากเส้น นี่นะคะ พู่กันปลายแหลมนะคะ ลากเส้น ครูปูก็เคย ทำคลิป สอนวิธีระบายผ้าขนสัตว์ไปแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็มา อีกสไตล์หนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นผ้าขนสัตว์เหมือนกันนะคะ แต่ว่า ชุด แตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนั้นเราก็ ฝึกหลากหลายรูปแบบนะคะ จะทำให้เราเกิดทักษะความชำนาญมากขึ้นนะคะ นะคะครูก็ใช้พู่กันนะคะ ใช้พู่กันเบอร์หกนะคะ เบอร์หก ตวัดออกมาให้ปลายแหลมที่สุดนะคะ ก็จะทำให้ แบบ ขนสัตว์ดู ฟูนะคะ ดูฟู เห็นนะคะ อ้าว ลืม แขนตรงนี้นะคะ แขนช่วงแขนนะคะ ลืมระบายสีแขน นะคะ แขนช่วงนี้นะคะ นี่นะคะเราก็ลงแบบ ใช้พู่กันนะคะ ลง ปลายแหลมนะคะ แล้วค่อยมาลงสีเข้มนะคะ ตรง บางส่วนนะคะ ที่เราต้องการนะคะ นี่นะคะ ใช้ สีนะคะ สีแดง ระบายเป็นพื้นนะคะ เป็นช่วงขน ขนสัตว์ แล้วก็ลงนะคะ ตวัดเส้นออกมานะคะ ให้ ดูแบบปลายแหลมออกมานะคะ ก็จะดู ฟูฟ่องออกมาเลยนะคะ นี่ก็ลงนะคะ ช่วงขนสัตว์ พยายามให้ ปลายแหลมออกมานะคะ ตรงนี้เราก็มาลงแสงเงาเสื้อนะคะ เสื้อตรงช่วงรอยยับนะคะ เป็นสเวตเตอร์นะคะ มีผ้าพันคอขนสัตว์นะคะ ส่วนช่วงนี้เราก็ลงแสงเงานะคะ เน้นขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เราก็ลงช่วงขนสัตว์ ตรงนี้ก็ตัดเส้นเป็นเน้นขอบเอวขึ้นมานะคะ เน้นช่วงขอบเอวขึ้นมา ส่วนกระเป๋านะคะ เราก็ระบายเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ สีแดง วันนี้มาแบบสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ สีแดง วันอาทิตย์สีแดงพอดีเลยนะคะ เข้ากับวันอาทิตย์นะคะ แต่ไม่เข้ากับอากาศนะคะ วันนี้ <laughs> ครูปูทำคลิปนะคะ ก็เข้ากับ <laughs> วันอาทิตย์สีแดงนะคะ แต่งตัวสีแดงนะคะ แต่บ้านเราคงไม่ต้องใช้ผ้าขนสัตว์นะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนะคะ ดังนั้นเราก็ อืม ใส่แบบเสื้อแขนกุดนะคะ สไตล์อากาศร้อนนะคะ นี่นะคะ ครูก็ลงช่วงขนสัตว์นะคะ ให้ดูกันนะคะ ให้ ให้ทุกคนได้ลองฝึกวาดกัน ต่อไปก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้ม ช่วงกระโปรงนะคะ